โอ้โหถึงเวลาที่ถอนกล้าทำนาปังอีกรอบหนึ่งแล้วมีสาวกับว่าวังเก่งขัน โอ้ <laughs> โอ้ยยังไงก็แดงสองรอบนะ เอาครับไม่สูงค่านะครับสวัสดีตอนเช้านะครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมเข้าสู่ที่หมู่บ้านคริสต์มาสนะก็ <laughs> ตายจับจับจับกูมาเนี่ยนะ <laughs> ไปต่อเดี๋ยวค่อยไปเจอกันที่หมู่บ้านคริสต์มาสโอ้ยปูดำลวงเนี่ย อยู่เฮือนเอาเปียวว่าคือป้างามกงเอาเอี่ยวเจ้าบ้าน แล้วไปสังเกตนี่ นี่คือบรรยากาศตอนเช้านะครับตอนนี้ไม่เช้าแล้วครับ 11 โมงกว่าๆนะครับยังหนาวอยู่วันนี้ไม่มีอากาศแดดเลย แสงแดดไม่ออกนะหนาวมากนะครับ ทำนาอีกรอบหนึ่งแล้ว กินผักน้อยกันเท่านั้น
กัดมาเดี๋ยว
โอ้น้ำมันยังปตุงบ่เนี่ย
มีก็ลาง กัด3-4 วันเนี่ยกัดหน่อยเนาะ
ไม่ว่าเหรียญออกก็มันนี่หมวกตั้มนั่นเนี่ย
มันซึ้งแค่น่ะ มันซึ้งแค่น่ะดึงวันเดี๋ยวหอยกัน
เฮ็ดแคบแรง
คือวันอินเนาะ
ใส่ ใส่ไข่ยังว่าถ้าปล่อยละ
พี่ใส่ตั้งสองเมียวอะ ลอยเมื่อยเป็นจังหลอกไม่จังงามแต่ว่าเนาะทีนี้อ่ะ
หัวมันไปกันไกลเนี่ยข้านกะ <laughs> อันเขาลงเพชรแล้วเหมือนนมหลอกมีอยู่
พอลองหลายแต่เด้อเนาะ
หนูบอกเพชรก็คิดเปียได้เอาผงปีกายมาลงเนี่ยนะหมอกเนี่ย
เจอเนาะ ออกเต็มออกเต็มเลย
ไข่
<laughs>
อันนี้มันจะ อยู่สักหน่อยอ่ะ <laughs> วันคริสต์มาสนะ วันที่ 24 December 2020 นะครับ ข้ามแบบลุยๆเลยแท็กเตอร์เลย โอ้โหเจอสาวถอนต้นกล้าในนาเลยวันนี้ นี่เราใช้เท้าทุบต้นกล้าอยู่ปุ้มปุ้มปุ้ม <laughs> ไปไหนวะตั้งเนี้ยมันเดี๋ยววันนี้คูมเนี่ย
เมีย
อ๋อมีเนาะ
เป็นขบไม่ไต
สกิปไปได้เนาะอ๋อครับ เอาละครับตอนนี้เรากล่าวที่ปังมา
หลังเหรอ อ๋อ
<laughs>
แล้วมันเรียกอะไร
อะไรเนาะ
การมันมาเนาะแล้วมึงเข้ามาตลอดเลย
นี่ครับตอนนี้เรามาอยู่ที่หมู่บ้านหนองกลางนะครับเดี๋ยวกำลังจะข้ามไปฝั่งหนึ่งก็ข้ามน้ำเขิน เราไปดูกันนะครับว่าสะพานไม้ไผ่ที่ตรงนี้ข้ามได้หรือเปล่านะเราก็ไม่ข้ามนานนะครับก็เมื่อก่อน มีขัวไม้ไผ่อยู่ตอนนี้ไม่รู้ว่าสร้างเสร็จหรือยังนะท่านผู้ชมนะครับตอนนี้ก็อากาศอย่างดีนะ <laughs> มีมอเตอร์ไซค์ใหม่คันหนึ่งทางหลัง วิวสวยมากกำลังทำนาปัง เรียกว่านาหลอนะ นาพังนาปัง ตามไปเลยนี่โอ้ยมาจอดที่นี่เองคิดว่าจะไปข้ามไป เมื่อครับหลายวันมาถ่ายแล้วสุดยอดไปเลย ตามมาเหมือนกัน ไม่กล้านำนะ จะข้ามสะพานไม้ไผ่แล้วนะครับ เส้นทางไม่มานานนะเส้นทางจะลำบากแบบนี้แหละ เอาละครับยินดีต้อนรับเข้าสู่หมู่บ้านหนองกลางแล้วก็ข้ามไปสะพานไม้ไผ่สวยๆนะอันนี้คือหมู่บ้านล่าเมืองนะครับก็มียูทูบเบอร์หลายๆคนอยู่นะในหมู่บ้านนี้นะแต่เรา ไม่ได้เน้นยูทูบเบอร์วันนี้เราจะข้ามไปอีกทางหนึ่งแล้ว โอ้โห ไป สุดยอดไปเลยนะครับ ติดตามชมคลิปใหม่ เที่ยวต่อสาวอาคา โอ้โห แคบมากเลย ปาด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  โอ้แรงหมดแรงหมดแรงมอเตอร์ไซค์หมด แล้วก็สวนผักสวยๆแล้วก็สะพานไม้ไผ่ที่งามๆตามธรรมชาติ แห่งหมู่บ้านหนองกลางล่าเมืองนะท่านผู้ชมนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เลย แล้วก็วิวสวยๆธรรมชาติอย่างดี เส้นทางนี้ยังไม่ค่อยมีใครข้ามมานะ อันนี้คือเรียกว่าน้ำเขินนะ ไหลใต้สุดเหนือนะเนี่ยแปลกมากนะเรียกว่าแม่น้ำเขิน แล้วก็ตามชื่อไทยเขินตามหมู่บ้านน้ำเขินนี่แหละครับจริงๆไทยเขินก็มาจากแม่น้ำเขินนี่แหละ วิวสวยมากนะครับท่านผู้ชมนะครับตอนนี้ก็เลยมองเห็นหมู่บ้านบรรยากาศทางหมู่บ้านหน้าเมืองนะตอนนี้เราผมขับมอเตอร์ไซค์มาคนเดียวนะขอโทษด้วยนะครับไม่มีพรีเซนเตอร์ ไม่มีสาวงามนะครับ <laughs> ก็ขอแรงบันดาลใจจาก FC ทุกคนที่กดไลค์กดแชร์ให้ช่องของ Seem Hug เชิญนะครับ ก็วันนี้พา ท่านผู้ชมเข้าสู่หมู่บ้านอาคานะ อยู่บนดอยโน้นนะต้องข้ามภูเขานี้ไปอีกนะ อันนี้คือ หมู่บ้านสุดท้ายแห่งชาวไทยใหญ่นะ ก็เรียกว่าหมู่บ้านล่าเมือง เห็นว่าจะทำสวน มีน้องปลาด้วยโอ้โหสุดยอดไปเลย พระธาตุบ้านเมือง มีร้านคาสน้อยด้วย นี่ว่าน้องหมูพองหรือเปล่า ทางนี้จำไม่ผิด นี่เรา โอ้โหจัดไปนะเข้าป่าไปก่อน โอ้โหจริงๆมีสาวขายโคตรงนี้แล้วนะครับท่านชม ไม่สมค่ายินดีต้อนรับเข้าสู่หมู่บ้านล่าเมืองแล้วผมก็จะไปหมู่บ้าน บ้านปังหมาผมจะแกล้งว่าหลงทางไปทางไหน โอ้โหนี่ครับมีสาวขายโคด้วย เฮ้ยเป็นไปวันนั่นกันไหนเนี่ยวันอาขาเนี่ย
ผมตั้งเนอะ
ทางนี้มันแล้ว
ใช่
ทางนี้กันไหน
ตั้งในกะตั้งถาดเก
นั่งทาเดีย
อ๋อถ้าผูตั้งอันเย็บ สร้างตั้งเลยล่ะ
อ๋อ ขายครั้งไงขายคั่ว
อ๋อ
อ๋อ ส้มตำอะไรก็เอามากินนะวันนั้น <laughs> โอ้โหมันก็โอ้โหนี่ร้านส้มตำนะมีแม่มาขายด้วยนะลูกสาวด้วย อันนี้คือหมู่บ้านอันนี้ก็ละเมืองเหรอเนี่ย นี่ก็ละเมืองเหมือนกันนะท่านผู้ชม โอ้อากาศยังดี นี่ครับ ก่อไผ่หางไส้กรอกลูกชิ้นแล้วก็ กำลังทำ มะละกอนะเดี๋ยวค่อยมาอุดหนุนนะครับเดี๋ยวไปต่อก่อน มีลูกสาวมาช่วยขายด้วย อันนี้คือวัดหนองกลางล่าเมือง สุดท้ายหมู่บ้านนี่แหละเราไปต่อก่อนเท่านั้น ผมก็กำลังหลงทางอยู่ครับตอนนี้ โอ้มีหมูป่าด้วยนะ วัดล่าเมือง โอ้บ่อน้ำที่พังกำลังสร้างมาอีกแล้วตอนนี้ ฝีมือแบบคนรุ่นใหม่นะตอนนี้เราก็สมัยก่อนพังไปแล้วสร้างมาอีก นี่คือบรรยากาศกำลังจะขึ้นไปอีกหมู่บ้านชาวเขาอาข่า เขาทำอะไรกันนะ ไปตั้งไหนวะ กระเทียม อ๋อแล้วครับ <laughs> ก็กำลังงงๆหลงทางอยู่นะครับผม บ้านโบราณเยอะนะ ไม่รู้ว่าจะไปทางไหนอีก หลงทางแล้วครับวันนี้ครับ โอเคไปคลิปแป๊บหนึ่งแล้วถ่ายต่อที่ไปอากาศสวยๆข้างทางให้ท่านผู้ชมได้เห็นนะ